ชีวิตล่าสุดน้องอรุโณทัยอดีตนางเอกเจ้าแม่ตะเคียนทอง สองห้าสองแปด อายุ ห้าสิบห้า ไม่มีโอกาสได้เห็นบนจอแก้ว ล่าสุด อดีตนางเอกเจ้าแม่ตะเคียนโหมงานหนักจนต้องออกไปจากวงการ หากเอ่ยชื่อน้องอรุโณทัยถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถ และยังเป็นทายาทของอดีตพระเอกลือชัยนฤนาถ พระเอกตุ๊กตาทองคนแรกของเมืองไทยกับคุณเครือมาศสร้อยคีรีคุณแม่ ซึ่งเป็นผู้จัดสร้างภาพยนตร์ในหลายๆเรื่อง ด้วยความที่พ่อและแม่อยู่ในวงการ จึงมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์เรื่องกามเทพพิศวาสคู่กับวีรยุทธ์รสโอชาในเรื่องแรก ต่อมาได้แสดงคู่กับปัญญานิรันดร์กุลในเรื่องรักตะลุมบอนโด่งดังเป็นอย่างมาก ก่อนจะไปศึกษาต่อที่อังกฤษ สอง ปี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นก้าวสำคัญของชีวิตการแสดงเพราะได้ผ่านการคัดเลือกนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง Boss Happiness ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างร่วมกันระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมนี ครั้งนี้ก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว เวลาผ่านไปอายุมากขึ้น วิธีการรับกับปัญหาคือนิ่ง แม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมานานและได้เห็นประสบการณ์การทำงานของพ่อและแม่ในวงการ ก็มีบางครั้งที่ต้องเสียน้ำตาให้กับข่าวตามหน้าสังคม ถึงแม้จะผันตัวไปทำงานเบื้องหลัง ชนิดที่ว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำ ด้วยความที่เป็นคนบ้างาน นั่นก็ส่งปัญหาทำให้สุขภาพเข้าขั้นหนัก ไม่ยอมกินไม่นอน จะทำแต่งานอย่างเดียว เวลาไม่สบายก็ไม่ไปหาหมอ ซื้อยาทานเอง เป็นเอาหนักมาก ก็ยังไม่ดูแลตัวเอง เข้าโรงพยาบาลและออกมาก็ยังไม่ดูแลตัวเอง ทำตัวเหมือนเดิม ไม่ดูแลรักษาตัวเองจนหายขาด ทำให้เดินไม่ได้ บ้านหมุนตลอดเวลา จนเริ่มรู้สึกไม่ไหว ตอนนั้นไม่เข้าใจรักษาเองผิดๆ จนร่างกายแย่ไปกันใหญ่ ร่างกายบอกว่ารับไม่ไหวแล้วนะ ถ้าคุณไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ คุณจะพังแน่ๆ ก็ตั้งใจดูแลรักษาตัวเองค่ะ หลังจากไม่สบายจนถึงขั้นเดินไม่ได้ ทำให้คิดถึงชีวิตที่ผ่านมาที่ละเลยในการดูแลตัวเอง และอ่านหนังสือธรรมะตอนที่ไม่สบายทำให้ใจไม่ฟุ้งซ่าน และได้สติในการใช้ชีวิตมากขึ้น และต้องรักตัวเองไม่ปล่อยปละละเลยอีก ต้องมีวินัยกับตัวเอง ตอนนี้คุณน้องมีความสุขในการทำสปาบำบัด และดูแลลูกค้าแบบใกล้ชิด และแนะนำข้อมูลดีๆในการดูแลตัวเอง ให้ลูกค้าฟังอีกด้วย